พอสเกิดยี่สิบสอง
อืม
ป้าก็บอก เออ แล้วก็
ผมว่าใส่ถ้วยดิ
ไม่ใช่ เนาะ แล้วก็ พี่หนึ่งเอาถ้วยดีกว่า
เอาเผื่อลุงด้วยไหมครับ
ไม่เอาเลยลุงไม่ค่อยกินขนมจีน
อ๋อลุงไม่เอานะ
เอาไปกินบนรถนะเนี่ย
เออ
เพราะเดี๋ยวป้าจะไปเดินทางเดินทางต่อนะ
ไม่ดีก่อนนะน้ำ กินตรีแล้วนะจ้ากินตรีแล้ว
นี่ค่ะขนมจีนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ
กินกินตีรับโชค
ป้าจะไปกินบนรถนะคะ ป้าจะเอาไปกินบนรถเนาะ
ทางของจีก็เชิญนะครับเนาะ
กินนะคะ ไปแล้วค่ะ
จ้ะอ่า
ข้างบ้านลุงพลเลย
คนรอเต็มนะคะป้าไปแล้วค่ะ
หลายกิโลนะเนี่ย
<laughs> นี่วันนี้ก็มีขนมจีนนะคะ มีขนมจีน เนี่ยค่ะเป็นน้ำยาน่าจะเป็นน้ำยาไก่เนาะ ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่คือคือผักนะคะแล้วก็นี่เป็นเส้นขนมจีนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ นี่นะคะ
ตอน
เนี่ยค่ะ ขนมจีนจากไหนพี่เน่ง
เออ มันบนโต๊ะผมไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออเพิ่งมาเหมือนกันค่ะเพิ่งมาเหมือนกัน
เพิ่งเพิ่งมา
แต่แต่วันนี้รู้สึกได้ได้ข่าวว่าวันนี้เป็น
อ๋อน่าจะของพ่อผู้ใหญ่
ไม่ไปอยู่กับลุงเหรอ
วันเกิดพี่อ๋อด้วยนะคะ ป้าวันนี้วันเกิดพี่อ๋อ
เพราะป้านั่งกินลุงจะไปแล้วเนี่ย
อ้าวป้านั่งกิน
เออ ไปเนี่ยก็รอในรถแล้วเมื่อกี้ไม่มา
ป้าตักไปกินที่รถค่ะ งงลุงบอกงง
พี่เหน่งเสิร์ฟให้พี่เมย์
อันนี้ของเมย์นี่
อ่านี่นะคะวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันเกิดพี่อ๋อนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่อ๋อดีกว่า
อ๋อ กัปตันไม่กินผัก อ่ะ
เอฟ ซี ค่ะวันนี้เป็นวันเกิดพี่อ๋อนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราไปหาพี่อ๋อกันเถอะ พี่อ๋อไม่ยอมบอกละ เดี๋ยวขอโทษนะคะขอโทษนะคะไป ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่อ๋อกันพี่อ๋อไม่ยอมบอกเรา แต่เรารู้ แต่เรารู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่อ๋อพวกเราลุย ไป
เดี๋ยวปี
พี่เน่งพี่เน่ง
ครับ
วันนี้วันเกิดพี่อ๋อ
อ้าว happy birthday พี่อ๋อ
เร็ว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 
มั่วแล้ว
ทุกคนคะวัน
ยอดเลย
มั่ว
มีหน้า
นี้วันเกิด
แล้วข่าว
ดูแก่ลงวันนี้
พี่อ๋อเร็ว
ข่าวไม่กองข่าวไม่กองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะคะ
ข่าวไม่กองเลยเนี่ย
วันเกิด เอฟ ซี อ๋อค่ะแบบตื่นเต้นนิดเต้นนิดนึง พี่อ๋อ เอฟ ซี ที่ไหนคะ
แม่นี้ครับ
แม่นี้
แม่นี้
ค่ะ
แกเกิดวันนี้แหละที่ที่ที่แปด
เอฟ ซีพี่อ๋อใช่ไหมคะ
เอฟ ซีเอฟ
จ้าค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ซี นั่นแหละมันจะมีมีป้ายของแก เอฟ ซี พี่รัฐครับ
อ๋อ เอฟ ซีพี่รัฐนะคะค่ะ
เอฟ ซีพี่รัฐครับ ผมอนุญาตให้คุณถ่ายยังครับ
เออขออนุญาตถ่ายนะคะ
ฮะพี่เติม ผมอนุญาตให้คุณถ่ายยังพี่เติม
<laughs>
ผมไม่ได้ถ่ายครับ
ดูลุง
ผมไม่ได้ถ่ายครับ
ดูหน้าลุงก่อน <laughs> นะคะ
ผมไม่อนุญาตให้คุณเอาหน้าผมไปตรงนั้นพี่เติม
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ได้ยินไหมว่าวันเกิด ก็จะให้มัน